คุณเป้ยปล่อยผมบอกให้ปล่อย
นี่ คุณเป็นอะไรอ่ะอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตยังถอดเสื้อได้เลยเป้ยเห็นนะทำไมอยู่กับเป้ยสองคนจะถอดไม่ได้แล้วคะนี่
หยุด ถ้าคนเยอะๆผมถึงจะกล้าถอด แต่ถ้าอยู่กันสองคนผมว่ามันไม่ดี
ไม่ดีตรงไหนคะที่นี่เป็นสถานที่ออกกำลังกายใครๆก็ต้องใส่เสื้อกล้ามทั้งนั้นคุณใส่เสื้อคลุมแบบนี้มันไม่ถูกกาลเทศะ หรือว่าอยากให้เป้ยถอดเป็นเพื่อนด้วย
เฮ้ยนี่อย่าคุณเป้ยอย่าคุณเป้ยคุณเป้ย นี่คุณเป้ย
ทำไมล่ะคะ
คุณเป้ย คุณเป้ย
ทำไมล่ะคะ
คุณเป้ย
จุนจี
คุณแก้ม ปล่อย คุณแก้มเดี๋ยวคุณแก้ม คุณแก้ม มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณเห็น
มันใช่ เธอจะได้รู้ตัวสักทีไงว่าเธอเป็นแค่ขนมขบเคี้ยวให้จุนจีเขาเคี้ยวเล่นยามว่างไม่ใช่อาหารจานหลักตั้งโต๊ะออกหน้าออกตาระดับซุปตาอย่างเป้ยปาริชัด ขอโทษนะคะ
คุณแก้ม
ปล่อยคุณปล่อย
นี่ผมไม่ปล่อย ผมบอกแล้วไงว่าคุณหนักแน่นและเชื่อมั่นในตัวผม ทำไมแค่คุณเป้ยพูดคุณก็เชื่อเขาแล้ว ทำไมคุณถึงไม่เชื่อผม
ฉันคงโง่มั้ง
คุณไม่ได้โง่หรอกนะ ผมต่างหากที่โง่ ที่โง่ไปชอบคุณ ไป ตามมา
จุนจี จุนจีจะไปไหนอะ
คุณเดินมาเร็วๆหน่อยได้ไหม
นี่คุณคุณตวาดทำไมฮะ
ก็ผมโกรธ
โกรธแล้วบอกฉันทำไม
ยังจะมีหน้ามาถามอีกนะ นี่คุณนี่มัน มา
เฮ้ย ชูชี ชูชีชูชีเพิ่งไปชูชี
ไปเร็วคุณ
ไปไหน
ตามมาเถอะนา ต่อไปเนี้ยผมเป็นนายจักรไม่ใช่ปาร์คจุนจีอีกแล้ว คุณต้องรับเลี้ยงชีวิตผมด้วยนะ
ดีจี
ไป
ชูชี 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 จูจี 가지마! 돌아와! จูจี จูจี จูจี
ไม่ต้องโทรหาหรือว่าตามหาฉันอีก ฉันขอเวลา คิดอะไรบางอย่างให้กับชีวิตตัวเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันดูแลตัวเองได้ คำสมิดา
อ่อนแรงจนสุดตัวลงบนพื้นดิน จิตใจที่เคยเข้มแข็งแหลกเป็นชิ้น ที่พ่ายแพ้ นั้น
คุณจีคุณทำอย่างนี้มันจะดีเหรอ
แล้วคุณเชื่อหรือยังว่าผมจริงใจกับคุณ
ฉันเชื่อแล้วแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำ
จำเป็น เพราะว่าผมอยากเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีเวลาอยู่กับคุณอย่างอิสระโดยที่ไม่มีชื่อเสียงมาคอยบงการว่าผมต้องทำอะไรหรือว่าไม่ควรทำอะไร
แล้วตอนนี้คุณอยากทำอะไรอ่ะ
ทำทุกอย่าง ที่จะได้อยู่กับคุณ
มรสุมพายุจะแรงมากแค่ไหนเธอยังมีฉัน คนนี้ข้างๆกัน
ข้อคิดสัมผัสหัวใจฝากไว้ในวันนี้ด้วยนะคะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม